AEC
อืมค่ะ
ความไม่พร้อมของคนไทยเนี่ยมีอยู่มากเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับ ถ้ามาเปิดเมื่อไหร่เนี่ยชาติที่มีความเหนือกว่าทางเศรษฐกิจทางไทยเนี่ยจะเข้ามาครอบครองทั้งในด้านเศรษฐกิจการเมืองนะฮะแล้วก็วัฒนธรรมตลอดจนดินแดนของไทยด้วยการทำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มาหากินด้วย
อืม
นะฮะ แล้วก็พวกผู้บริหารประเทศที่ผ่านๆมานะ
ครับ
ก็บอกให้คนไทยต้องเรียนภาษา
อืมอืมอืม
อืม
นะมันจะได้
อืม
มาเปิด AEC เนี่ยแล้วพวกคุณจะได้มีงานทำมีความสุขความเจริญ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ผมก็บอกพวกนั้นนะผมบอกคุณสติเสียหรือเปล่าวะ
อืม ค้างไว้แค่นี้ก่อนได้ไหมครับท่าน
อืม
ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะตอบให้เสร็จนะ
ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวต่อไม่ติด
<laughs> เดี๋ยวต่อให้ดีนะ
คือผมจะบอกให้นะคือภาษาก็มีความสำคัญ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
แต่ศักยภาพของประชาชนเนี่ยสำคัญกว่า
ค่ะ
อืม
ใช่เห็นด้วยไหม
ค่ะ
นะดูซิญี่ปุ่นน่ะ 95% น่ะนะเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อ่ะ
อืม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 ครับ อืมอืมอืม
มากกว่า 95% อีกนะครับ
จนเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
จนเดี๋ยวนี้เขาอยู่ใต้อเมริกันมา
ค่ะ
อืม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 
50 ปี นะแต่เขาสามารถครองเศรษฐกิจได้เพราะอะไรเ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
พราะศักยภาพของคนของเขา
อืม
เอาหันไปดูฟิลิปปินส์
อืมอืม
ค่ะ
95% พูดภาษาอังกฤษได้
อืมอืมอืม
อืม
นะแต่ยากจนข้นแค้นแค่ไหนกันล่ะ
ครับอ่ะแล้วเกิดสิงคโปร์ล่ะ
ค่ะ
สิงคโปร์เหรอฮะ
อืม
สิงคโปร์ศักยภาพของคนเขามาก่อน
เขามา
ภาษา
อืม
ก็อืม
เขามาทีหลัง
อืมอืมเอาละ
ค่ะอื ม
นะครับ
ครับค้างไว้ตรงนี้เราจะปิดด้วยคลิปนี้เป็นคลิปของการเป็นประเทศสิงคโปร์
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
และเดี๋ยวขอโยนคำถามให้สองท่านก่อนละกันหนึ่งคำถามค่ะสำหรับท่านทิวาค่ะระบบการกีฬาเนี่ยจะช่วยพัฒนาคนสร้างอาชีพสร้างรายได้กับประเทศอย่างไรแล้วก็มอง
อืม อย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบนะ
ใน ค่ะแล้วก็ในมุมเศรษฐกิจของท่านอมรินทร์ค่ะระบบเศรษฐกิจจะสามารถพัฒนาคนสร้างอาชีพและก็สร้างรายได้ให้กับประเทศได้อย่างไรค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะมี 2คลิปให้ดูนะครับ
โอเค
ค่ะ
คลิปนี้จะเป็นคลิปของสิงคโปร์นะครับแล้วก็ไปโฆษณากันกลับมามีคลิปของไทยการท่องเที่ยวของไทยและเดี๋ยวเราดูกันความแตกต่างว่าเอ๊ะเราต้องไปเหมือนเขาไหมหรือเขาต้องเราต้องไปทำอะไรให้เหมือนเขาไหมหรือว่าเราเป็นเอกลักษณ์ของเราอย่างนี้แหละดีแล้วอ่ะไปชมคลิปแล้วก็ไปพักโฆษณากันครับ
อืม ค่ะ
รายการสามัคคีประชาชนนะครับผมขจรศักดิ์ชาวชลรัตน์และก็ณัฐสรเลิศเตชะสกุล
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญ2ท่านก็คือคุณอมรินทร์คอมันแล้วก็คุณทิวาการกระสังนะครับซึ่งเราได้เริ่มเกริ่นมาตั้งแต่ต้นเลยนะเกี่ยวกับสิงคโปร์
ค่ะ อืม ค่ะเกี่ยวกับการพัฒนาคนการสร้างชาติทั้งประเทศไทยทั้งสิงคโปร์เมื่อกี้เราย้อนไปถึงสมัยจอมพลสฤษดิ์อืมค่ะ
แล้ว สุดท้ายนี่มาเริ่มด้วยคลิปนี้อยากจะถามท่านทั้งสองนะครับว่าสุดท้ายนี่รู้สึกแบบพอเจอคลิปนี้แบบไทยไทยไทยนะ
คือคลิปนี้
รีแลกซ์มากขึ้นเลยนะ
ค่ะคลิปนี้เนี่ยคือมันมองทุกมิติเลยนะ
อืม
การท่องเที่ยวการกีฬาศิลปะวัฒนธรรม
ครับ สุดท้ายนี่เราต้องเป็นเหมือนเขาไหมอ่ะหรือเอาแบบไทยๆนี่แหละพัฒนากันแบบอย่างนี้แหละครับ
อืม อืม
เป็นเหมือนใครอ่ะ
เหมือนสิงคโปร์
อ๋อ คือผมอยากพูดแบบเรียนกันอยู่นะฮะ
ครับ
ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องไปเรียนแบบใคร
ค่ะ
อืม
แต่เราทำในสิ่งที่ดีและที่เหมาะสมเป็นประโยชน์กับประเทศชาติของเรา
แล้วของเรานี่แค่ไหนถึงพอดีครับ
ของประชาชน อ้าวอย่างนี้ผมจะบอกให้นะ ที่คุยกันนักกันหนานะครับ
อืม
ว่าไอการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นตัวรายได้อันดับแรกของชาติเลย
ครับ
ค่ะ
ผมไม่เชื่อ
โอ
ผม้ทำธุรกิจมาผมรู้นะ
อืม
อ้าวแต่ว่าส่งออกก็ไม่ดีไอ้อะไรก็ไม่ดีมีแต่การท่องเที่ยวจากเชิด
อืม ค่ะ
แต่
หน้าชูตานี่แหละ
อืม
คือเวลาเขาคิดคำนวณนะนักท่องเที่ยว
อืม
ค่ะ
นะเขาจะเอาอย่างสมมุติว่า
ครับ
คนญี่ปุ่นมานะ
ครับ
ค่ะ
ครับมา100 คน
อืม
คนนี้ต้องพักโรงแรมคืนหนึ่ง คืนหนึ่ง ห้าคืนหนึ่ง100 เหรียญ
ครับ
เขาคูณไปเลยเหมือนเด็กป.3
อืม
อ่ะ
คือ
คำนวณต่อหัว
คำนวณต่อหัว
ต่อหัวไปเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
แต่หารู้ไหมว่าเขาจ่ายกันตั้งแต่ที่นู่นต้นบ้านแล้วตั้งแต่ที่บ้านแล้ว
หมายความว่ามาถึงเรานี่
อืม
เงินไม่มีแล้วปลายน้ำแทบจะไม่ได้นะ
ปลายน้ำแล้วไม่ได้แล้ว อ๋อไม่ได้แล้วเออ
ค่ะอืม
เข้ามานะฮะรับประทานอาหารอะไรแต่อะไรก็รับประทานอาหารชาติเขาอะไรแต่อะไรเขา
ค่ะ อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้
อืม ภัตตาคารก็ของเขาอีก
ของเขาเองนอกจากนั้นแล้วยังไม่ยังมันมีอีกนะครับ
เออ
ค่ะ
ไอ้นัก ไอ้ นักท่องเที่ยวสังขบวยอ่ะพวกขี่เรือทั้งหลายอ่ะนะเข้ามาเยอะเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมจะเล่าให้ฟังนะฮะ พวกกัน
ครับ
มีบ้านอยู่ที่หัวหินติดทะเล
ค่ะ
อืม
นะแล้ววันหนึ่งเขาก็เห็นไอ้ฝรั่ง คนหนึ่งนะท่าทางหน้าตาดีนะ เป็นคนเยอรมัน
ครับ
เขาทราบทีหลังนะก็มาอาบน้ำในสระว่ายน้ำเขา
อืมค่ะ
อืม
นะอาบน้ำนั่นเขาก็ถามว่าอยู่มาทำไมวะนะเขาก็บอกว่าไอ้มาเที่ยวที่เนี่ยเอาแล้วอยู่พักโรงแรมไหนไอ้ไม่ได้พักโรงแรมเลย
อืม
นะไอ้มาช่วยไอ้คนที่มันคนที่เอาไอ้เตียงหน้าหาดอะนะช่วย
ค่ะ
ครับ
เก็บเตียงหน้าหาดให้เขา
อืม
ช่วยเดินเสิร์ฟอาหารนิดหน่อยแล้วก็นอนที่บ้านเขาแล้วกิน
อ๋อ
อืม
อาหารเขา
ครับ
นะแล้วทุกวันนี้ผมเจอนักท่องเที่ยวตามถนนสุขุมวิทอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
เยอะแยะไม่มีคุณภาพหรอกแต่
ค่ะ
อืม
สิงคโปร์ไม่ได้นะครับไอ้ฮิปป้งฮิปปี้หรือไอ้ใคร
อืม
ไอ้นักท่องเที่ยวสิงคโปร์ก็มาเขาไม่เข้าเลย
ครับ อืมอืม
อืม
นะ
อืมอืม
ค่ะ
และที่สำคัญประการหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ผู้บริหารประเทศไทยเนี่ยนะ
อืม
คิดอยู่อย่างเดียวนะครับเฮ้ยนักท่องเที่ยวปีนี้มันจะเข้ามาเท่านี้นะมันจะเพิ่มขึ้น 10% 15% นะ
เอาปริมาณ
ค่ะ
ต้องขยายสนามบินนะ
ใช่ไหม เออ
ต้องสร้างสนามบินนะก็เอาเงินภาษีอากรของประชาชนนี่แหละแ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทนที่จะไปบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนก็ดันจะมาสร้างสนามบินเอาเงินไปใช้เพื่อให้มนุษย์พวกนี้แทนที่เราจะคัดนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเข้า
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
มานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดมาก
อืมอืม
อืม
สำหรับเมือง
อืมอืม
ค่ะ
ไทย
ครับแทนที่เราจะได้
นะ
มีเวลา ดูแลแขกอย่างดีปรากฏว่ามันปริมาณมากๆไงก็เลยไม่ต้องดูแลคุณภาพกันแล้ว
อ่า อ่า ไม่เลยใช่นะพวกนักท่องเที่ยวขี้เลื้อนเข้ามาเยอะแยะเหลือเกิน
อืม <laughs> เจ้าขี้เลือน
ค่ะ
นะอีกประการหนึ่งสำหรับคนไทยนะ
ครับ
ในการที่จะไปท่องเที่ยวต่างประเทศตอนนี้ญี่ปุ่นมันยิ่งเปิดไอ้วีซ่า
อืมฟรีอ่า
คนไทยแห่ไปญี่ปุ่นเมื่อก่อน
อืม
ไม่ต้องขอ
นั้นก็แห่ไปเกาหลี
ค่ะไม่ต้องขอ
วีซ่าแล้ว
นะ
วีซ่า
นั่นนะต้องขอวีซ่า
ค่ะ
อืม
ผมก็อยากจะบอกคนไทยนะครับ
ครับ
ว่าญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้สวยมากกว่าคนประเทศไทยอะไรหรอก
อืม
อันนี้พูดถึงคนหรือพูดถึงทิวทัศน์
ก็ทิวทัศน์หรืออะไรต่ออะไรนะ
<laughs>
ทิวทัศน์อะไรนะ
ค่ะ
เออ
มันอาจจะมีแปลกบ้างเราก็ดูอะไรต่ออะไรเราก็รู้นะ
ครับ
แล้วทีนี้ข้อสำคัญก็คือว่า เรา รัฐบาลเนี่ยนะ
อืมอืม
ค่ะ
ควรจะ เน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประยุทธ์นะฮะ
ครับ
ออกวันศุกร์เนี่ยท่านบอกเลยขอให้คนไทยเที่ยวเมืองไทยดีกว่าเอาเงินมาใช้เมืองไทยดีกว่า
อืม ครับ
นะฮะ หันมาดูคนไทยด้วยกันดีกว่า
อืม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 
นะครับ แล้วก็เราไม่จำเป็นจะต้องไปบินไปต่างประเทศแล้วใครอยากจะบินนะครับ
ครับ
ก็เก็บสิคนละหัวละ 3,000 เลย
อืมค่ะ
นะครับออกไปอ่ะ
ค่าออกใช่ไหม
ใช่นะ
อืม
อืม
แล้วก็ไอ้พวกที่ในพวกที่เข้ามาประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
เก็บค่าวีซ่าสิครับ
อืมอืมอืม
นะไม่ใช่ไอ้คนจีนไม่ต้องเสียค่าวีซ่าละ
อืมอืมอืม
นะ ก็เอาค่าวีซ่ามาบำรุงบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนสิ
ครับ
อืม
หมายถึงว่าท่านกำลังจะบอกว่าตอนนี้เข้ามาง่ายไปคุณภาพนักท่องเที่ยวก็เลยแย่เลยใช่ไหม
นะครับ แล้วรายได้เราก็ควรจะเอาด้วยไม่ใช่คิดอย่างเดียวกูจะเก็บภาษีที่ดิน
เอาทุก อืม ครับ
อืมค่ะ
นะหรือเก็บภาษีบ้าน
ค่ะ
นะครับคิดได้แต่แค่นี้เหรอ
อ๋อโอ้โห อืมอืมอืมท่านอมรินทร์พูดถึงรวมกันเลยนะตั้งแต่ท่องเที่ยวแล้วก็มาปิดด้วยเรื่องของภาษีท่านที่
นะครับ
ค่ะ
ว่า เราจะพัฒนายังไงเนี่ยไม่ต้องเหมือนกับสิงคโปร์แต่เอาแบบไทยไทยสไตล์ Thainess เนี่ยยังไง
ผมบอก <coughs> ผมบอกไม่ต้องเหมือน
ไม่ต้องเหมือน
เรามีของดีเยอะแยะ
ครับ
ค่ะ
เรามีของดีเยอะแยะเราอย่าไปไล่ตามเขา
ค่ะ
อืมอืมอืม
เหมือนคนเขาวิ่ง500 เมตรอยู่แล้วเขากำลังวิ่งอยู่แล้วเราไปวิ่งตามเขาทั้ง
ค่ะ
ครับ
ชาติเราก็วิ่งไม่ทันหรอก
ค่ะอืม
ไม่มีทาง
ค่ะ
ครับ
ของดีของเราเนี่ยมีเยอะแยะแต่เราใช้ทรัพยากรเนี่ย
ค่ะ
อืม
ที่หลากหลายของเราเนี่ยให้
ค่ะ
ครับ
มันดี
อืม
ปรับ
อืม
ให้มันดีอย่างการท่องเที่ยวเนี่ยนะเหมือนที่ท่านว่าเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
การท่องเที่ยวเราต้องมุ่งเป้าของเราว่าไม่ใช่ว่าจะเอา คนมาเยอะอย่างเดียว
ค่ะ
อืมอืม
เราต้องดูว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะควรจะเอาคนประเภทไหนแบบไหนอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะ เหมือนเราจะไปญี่ปุ่นแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าเราเนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คนที่จะมานี่เอาบัญชีเงินฝากมาแสดงดิ
อืม
ใช่ไหมให้
อืมอืม
statement
ส่งบัญชีเงินฝากมา
อืมอืม
ค่ะ
ด้วยว่าคุณ
อืม
ค่ะ
มีเงินอยู่เท่าไหร่แล้วคุณจะใช้เงินเท่าไหร่จะเข้าประเทศไทยได้
ค่ะอืมเหมือนเวลาคนไทยไปอเมริกาก็ต้องมีโชว์แสดง
ครับ
statement
ใช่
คือให้
อืม
เนี่ยเขาคัดคุณภาพคนว่าเข้าไปเนี่ย
ประเทศไทยทำแบบนั้นบ้าง ค่ะ
ไม่ใช่เกกมาเลยเกเรหรือว่าเดินตามชายหาดมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
แย่งงานคนไทยทำอะไรพวกนี้
ค่ะ
อืมอืม
ซึ่งมันไม่ได้นะฮะ
อืม
การท่องเที่ยวอย่างหนึ่งของเราดีแต่ว่าระบบการท่องเที่ยวไทยกับญี่ปุ่นนี่แตกต่างกันเยอะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นคนไม่ได้ชอบทิวทัศน์อะไรมากมาย
อืม
ชอบคนญี่ปุ่น
อืมชอบความเป็นระเบียบ
ความเป็นระเบียบความมีวินัยความอ่อนน้อมถ่อมตนการเป็นนักต้อนรับที่ดี
ค่ะ ค่ะ
อืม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 ครับ
มากกว่า อย่างอื่นนี่คือญี่ปุ่นมีนะ
อืมอืม
ค่ะ
แต่คนไทยเนี่ย ไม่มี
อืม
อืม
เรามีทิวทัศน์เรามีอะไรงามหมดแต่เราไม่รู้วิธีต้อนรับคน
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
นะฮะเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งระบบของเขาเนี่ยผมเคยไปญี่ปุ่นนะ
ค่ะ อืม
เวลาผมไปดูฟุตบอลเวลาฟุตบอลมีไปเตะผมก็ตามไปดู
ครับ
ผมไม่ต้องไป ทำอะไรที่ญี่ปุ่นเลยเนี่ยผม ที่พัก รถเมล์รถไฟซื้อที่เมืองไทยหมดเลยจ่ายเงินที่นี่ทำอะไรที่นี่หมด
ค่ะ ค่ะ
โรงแรมที่ไหนก็จ่ายที่นี่สะดวกมากไปถึงสถานลงจากสนามบินไปออกตั๋วหนึ่งใบ
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาเห็นแค่ตั๋วว่าเราเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวเป็นไม่ใช่เป็นตั๋วเป็นคนไทยเลยนะเขาดูเห็นแล้วเขาไม่ตรวจอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
ผ่าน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 
ครับ
ค่ะ
มันสะดวกมาก
ค่ะ
อันเนี้ยมันทำให้เกิดความประทับใจ
ค่ะอย่างนี้ถามย้อนกลับไปได้ไหมคะญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้ในฐานะที่เป็นสปชเริ่มทำยังคะตอนนี้ของประเทศไทยอะค่ะ
อืม
ผมบอกแล้วผมบอก
อืม
ค่ะ
การท่องเที่ยวไปแล้ว
ค่ะ
อืม
คุณทำไมไม่ท
อืม
ครับ
ำเทคโนโลยีมีหมดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เขาจองตั๋วเครื่องบินจากโทรศัพท์มือถือก็ได้จองโรงแรมจากโทรศัพท์
อืม
กดเข้าไปเชียงใหม่เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าร้านอาหารร้านนี้เป็นอย่างไรมีอาหารชนิดไหนบ้างราคาเท่าไหร่
อืม ค่ะ
คุณจะไปพักโรงแรมไหนคุณจะขี่รถนั่งรถอะไรสายไหนราคาเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
รู้หมด
อืม
อืมแต่ว่าเราก็เริ่มทำแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ ทันสมัยพอหรือยังไม่เร็วพอหรือเปล่า
แม่ประเทศไทยเนี่ยระบบข้อมูลเนี่ยระบบ
ยังไม่ครอบคลุมพอ
ค่ะ
สถิติระบบข้อมูลมันไม่มีเลย
อืม
ถามกระทรวงไหนก็ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อืมคือกำลังจะบอกว่าตอนนี้ที่มีเนี่ยคือเป็นเว็บไซต์ของเอกชนคือต่างคนต่างทำอยากให้เป็นของรัฐบาล
ใช่
ที่ออกมาว่าเอ๊ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวนะมีทำอะไรอ่ะ
อืม
อืมอืมอืม
อืมของกระทรวงการท่องเที่ยวออกมาเลยว่าไปจังหวัดนี้จะกินต้องกินที่ไหนมีที่ไหนบ้างจะพักพักที่ไหนได้บ้างจะเที่ยวที่ไหนได้บ้างอะไรเป็นของเด่น
ครับ
ราคาอาหารราคาค่า
ของดี อืมอืม
อืม
โดยสารต้องมีหมดอ่ะ
ค่ะ
ขอเสริมท่านนิดหนึ่งนะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ในท่านพูดกับอสทได้นะฮะ ผมอยากจะเรียนนะครับสิ่งหนึ่งคือการพัฒนาคน
อืมอืมอืม
ค่ะ
นะครับ พัฒนาคนให้รู้จักรักษาสถานที่ท่องเที่ยว
อืมค่ะ
นะฮะอันที่สองก็คือว่าพัฒนาคนเนี่ยที่ผู้บริการ
ค่ะ
ครับ
นะครับ รัฐเนี่ยนะฮะโดยผ่านทางอสทหรืออะไรเนี่ย
ทททการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อทททเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ควรจะมีเงินประมาณ500 ล้าน
ค่ะ
อืมอืม
งบประมาณนะฮะ
ค่ะ
พัฒนาบุคลากรเกี่ยวกับโรงแรม
อื
อื
มค่ะ
นะเกี่ยวกับมัคคุเทศก์
อืมค่ะ
ครับ
นะครับไม่ใช่ไปเดี๋ยวก็ไปจ้างต่างชาติมาแล้ว
ค่ะอืม
อืม
นะ
แล้วก็ไกด์ไทยก็กลายเป็น sitting guide
แล้วต่างชาติมันก็ไม่ ได้เก่งอะไรนะ
อืม
ก็ให้เขามีการได้รับการฝึกให้สูงขึ้น
ครับ
มีคุณภาพขึ้นนะฮะจ้าง
ค่ะ ค่ะอืม
อืม
คนมาสอนเขาจากต่างประเทศก็ได้
ค่ะ
นะครับอะไร
ครับ
อืม
ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพื่อจะพัฒนาคนและให้เขาคนไทยก็จะมีชีวิตมีรายได้อยู่ที่
อืม ค่ะ
ครับ
ดีขึ้น
ค่ะ
อืม
ฝากไว้ด้วยแล้วกันท่าน
นี่สอง
ครับ
ครับผม
มุมแล้วนะคือมุมหนึ่งจากนักท่องเที่ยวอีกมุมหนึ่งคือบุคลากรของการท่องเที่ยว
ครับ
ใช่
ที่อยากจะฝากทางภาครัฐ
อืม
ช่วยดูเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ผมมองถึงเรื่องของ วันสองวันที่ผ่านมาที่ท่านนายกได้พูดถึงเรื่องของการทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ชาวเกษตรนั้นมีความสุขนะครับอย่างเช่นเรื่องของ การลดต้นทุนต้องดูทั้งระบบทั้งในเรื่องของการเช่าที่ดินปุ๋ยอินทรีย์เมล็ดพันธุ์แม้กระทั่งเครื่องมือเครื่องจักรตอนนี้กำลังพิจารณาเรื่องของการส่งเสริมศูนย์เครื่องมือเครื่องจักรรถเกี่ยวข้าวรถปักดำต้นกล้าจะใช้ร่วมกันในชุมชนได้อย่างไรคือหมายความว่ามีรถคันหนึ่งแล้วก็ใช้อะไรกันได้คือ ผมมองเรื่องของท่านก็ไม่ใช่ว่า ไม่ทันสมัยนะผมมองตอนนี้กระแสของการย้อนกลับไปสู่การใช้ ความเป็นเกษตรอินทรีย์ก็มาแรงทีเดียวและท่านก็พยายามที่จะทำให้เรื่องแบบนี้ ก็ส่งเสริมในชุมชนด้วยเรื่องของการที่กระตุ้น SME ก็ไม่เลวร้ายทีเดียวแต่ว่าดูเหมือนว่ายังเป็นรูปธรรมที่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ตอนนี้ท่านมองว่า จุดเพลี่ยงพล้ำของท่านเนี่ยเพราะว่าท่านอมรินทร์ก็พูดถึงเรื่องของ ฝ่ายเศรษฐกิจขี้เหร่เลยเนี่ยในรัฐบาลชุดนี้ท่านมีอะไรอยากจะฝากไปถึงรัฐบาล
ผมอยากจะฝากนะฮะ
อืม
ถ้าท่านประยุทธ์อยากจะให้เกษตรกรมีความสุขจริงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านต้องเลิกความคิดหรืออย่าไปเอาความคิดของคนอื่นมานะเอาความคิดของท่านเองนะ
อ๋อ ครับ
คือเลิกสร้างรางรถไฟทั่วประเทศ นะเลิกสร้างสาธารณูปโภค
ค่ะ
ครับ
นะไอ้ที่จะไปเชื่อมจีนเชื่อมเจินอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
เลิกซะเลิกความคิดนี้เดี๋ยวก่อนให้ผมพูดได้เสร็จก่อน
โห เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
นะ
อ่า
เรื่องใหญ่ก็ จะทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติต้องเป็นเรื่องใหญ่ทั้งนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าอยากให้เกษตรกรมีความสุขเหลือแทนที่จะไปสร้างรถไฟฟ้า รถไฟนะ ท่านมาขุดคลองลอกคลองทั่วประเทศสิ
ครับ
นะครับประการแรกน้ำจะไม่มีท่วม
ค่ะ
ประการที่สองจะไม่มีความละแล้ง
ครับ
นะ ชาวไร่ชาวนาทำอะไรต่ออะไรได้ตลอดปี
ครับ
นะครับไม่ต้องไปกู้เงินจีน นะฮะ
ครับ
มาสร้างอย่างนี้สิข้อหนึ่งนะฮะ
ครับครับครับ
ข้อที่สอง ท่านต้องปกป้องเกษตรกร
อืม
นะไม่ให้ผักผลไม้ต่างชาติดอกไม้ต่างชาติเข้ามาในประเทศ
อืม
นะฮะ ประเทศอื่นๆก็ทำกันทั้งนั้นแหละที่เขามีผู้นำที่ดี
ครับ
ค่ะ
นะครับทุกวันนี้เกษตรกรไทยจะตายปลูกอะไรขึ้นมาประเดี๋ยวไอ้นู่นเข้ามาต้นทุนมันต่ำกว่าจีนบ้างประเทศ
จีน จีนเข้ามา หลักๆเลยเออ
ออสเตรเลียก็มีอะไรก็มี